สวัสดีเช้าวันที่ 16 หรือ 17 ก็ไม่รู้ของการเดินทางนะครับ ตอนนี้เราก็อยู่ร้านหม่าล่าร้านเมื่อวานนะที่เรามากินนะ รสชาติร้านนี้ดีนะ แล้วคนเยอะมาก จะนั่งข้างในซะหน่อยเพราะหนาวก็นั่งไม่ได้นะที่เต็ม ตอนนี้เราก็อยู่กันเพียง2คนนะครับผม เพราะว่าชาวคณะออกกันไปตั้งแต่เช้าแล้วนะ วันนี้เรา บอกทีมงานว่าเราขอตื่นสายวันหนึ่งนะ อยากนอนแบบเต็มที่ ตอนนี้ก็เวลาประมาณจะเที่ยงแล้วนะ เดี๋ยวเราขอกินหม่าล่าก่อนแล้วก็เดินทางต่อนะครับ ที่ข้างในก็เต็มเต็มเรา คนจีนเนี่ยยังทนไม่ไหวอ่ะ เน้นไปนั่งกันข้างในนะครับผม แต่ของเรานี่ ทนหนาวกันอยู่ข้างนอก2คน อันนี้คือที่ที่ไม่มีใครเขานั่งกันนะ เพราะหนาวมากอากาศเย็นลงกว่าเดิมนะ ไม่รู้ว่าเกิดจาก มวลอากาศอะไรนะ ทำให้อากาศเย็นมากเลย ไม่ไหวนะครับ ย้ายมานั่งข้างใน ข้างนอกหนาวมาก 9 องศา โอเค เดี๋ยวเราเดินทางต่อจริงๆนะ ฝากไว้ด้วยนะครับ ร้านนี้ คนเยอะมาก แล้วก็รสชาติดีด้วยนะ ร้านอยู่ข้างๆโรงแรม ยังไม่ไป ยังไม่ไป จะให้ดูนะครับว่า 99.99% ของที่นี่เป็นรถไฟฟ้าหมดเลยนะ ตรงนี้รถไฟฟ้าหมดเลย บางรุ่นก็ติด crash bar มาให้ตั้งแต่โรงงานเลยนะ ไม่รู้เขาติดทำไม เอาเวลาที่ไหนไปล้มกันนะ คิดว่าเป็นเมืองขี่รถบัมหรือยังไง ติด crash bar มาให้เลยนะ ไม่มีนะครับ ไม่มีรถเครื่องสักคันหนึ่งมีรถของเราคันเดียว ที่ใช้น้ำมันนะ กับพวกรถยนต์ก็ว่าไป ก็ดีนะครับ ทำให้บ้านเมืองเขาประหยัดพลังงาน ค่าไฟบ้านเขาก็ถูกมากนะฮะ ถือว่าเป็นทางเลือกที่ดี งานเข้านะคุณผู้ชม ท่อแม่งร้าวเป็นรอย ตอนนี้หนักหนาแล้ว แล้วที่สำคัญเลยคือท่อเหมือนน็อตสองตัวนี้จะคลายนะ ตอนนี้ท่อคือแบบเอียงได้เลยนะ เอามือจับเนี่ย เอียงเอียงค่อนเลย เดี๋ยวเราต้องขี่กันแบบถนอมถนอมเลยนะ วันนี้ ให้ตายสิละมาคอนอะไรวันนี้ ตอนนี้ ลำบากกับเราน็อตท่อถ้าหลุดนี่เป็นปัญหาใหญ่มากนะครับผม แล้วตอนนี้เราอยู่ลำพังด้วยนะ ทีมงานเราปล่อยให้เขาล่วงหน้ากันไปแล้ว สบายละกูทีนี้และทางวันนี้ก็ค่อนข้างจะ ดุเดือดเอาเลือดด้วยนะเป็นทางเดียวที่เราเคยมาในวันที่3นะครับผม ค่อนข้างจะดุเดือดอยู่ ทางไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ถ้าเราเจอร้านเจออะไรก็อาจจะแวะ ให้เขาใครๆทำๆซะหน่อยผมว่าน่าจะดีนะโอเคครับตอนนี้เน็ตของเราก็กลับมาแล้วนะแต่ตอนนี้ก็เหลืออีก2ปัญหาคือน้ำมันเรากระพริบสุดๆเลยแล้วก็อยู่ในตัวเมืองไม่ค่อยจะมีปั๊มนะ แล้วก็ท่อจะหลุดตอนนี้เจอร้านก็ต้องเข้าก่อนนะครับผมพูดไม่รู้เรื่องก็ค่อยว่ากัน ตอนนี้น้ำมันก็กระพริบนานแล้วนะครับผม และเราก็ยังไม่เจอวี่แววของปั๊มนะ ซึ่งการน้ำมันหมดในประเทศจีนนี่น่าจะ เอาเรื่องน่าดูคงไม่มีปั๊มหยอดเหรียญให้เราแน่นอน ลุ้นกันครับ ว่าจะยังไงดีจะเจอไหม น้ำมันตอนนี้วิ่งได้ไม่เกิน 30 โลครับ เราก็ใช้ความเร็วที่น้อยที่สุดแล้ว น่าจะงานศพนะฮะ ไม่เจอปั๊มเลยนะครับ น้ำมันนะ ทำไม โอเค โอ้ย ในสุดก็ถึงปั๊มนะครับเมื่อกี้เจอพี่คนหนึ่งใจดีไม่ได้กดถ่ายแกไว้ แกบอกแกดูให้ดูในแมปของแกนะแล้วแกก็ติดไฟแดงเจอกันอีกทีแกก็ชี้ให้มาทางนี้นะ จนเจอปั๊มนะครับยังไงก็ต้องขอบคุณคนจีนที่มีน้ำใจด้วยนะ รอดแล้วไปต่อ โอเคเติมน้ำมันเสร็จแล้วนะครับผมแต่ตอนนี้เราก็ออกเดินทางแล้วนะแต่ว่าก็คงคานๆไปไม่เร็วมากเพราะว่า ท่อเราตอนนี้อาการก็เอาเรื่องอยู่แต่ก็ขี่ได้แหละ แต่ก็เป็นไม่ได้ก็หลีกเลี่ยงทางที่มันมีหลุมนะแต่ก็คงหลีกไม่ได้แหละ ก็คงต้องเจอแต่อาจจะช้าหน่อยเท่านั้นเอง แค่ตอนนี้ก็เจอแล้วนะ จริงๆตารางออกเดินทางของเรานี่คือ2 โมงเช้านะครับผม2 โมงเช้า นี่เราบ่าย 2เรายังไม่ได้ออกจากตัวเมืองเลยยังวุ่นวายอยู่ในเมืองกันเลยนะครับตอนนี้ วันนี้อยากนอนเต็มที่นะ โอ้ยก็ต้องเผชิญชีวิตด้วยตัวเองนะฮะปกติจะขี่นำเข้ามานะวันนี้เรา เป็นผู้ตามหลังขั้นสุดเลย เพื่ออยากจะพักผ่อนนะก็ต้องแลกมาวันหลังเป็นบทเรียนเลยนะครับผมเรื่องการเติมน้ำมันนะ ที่จีนสำคัญมากส่วนใหญ่จะใช้รถไฟฟ้ากันนะรถยนต์จะเห็นก็มีก็เป็นไฟฟ้าสักครึ่งหนึ่งละ หาปั๊มในจีนเนี่ยเป็นเรื่องที่หนักหนาสาหัสนะฮะยังไงก็ฝากกันไว้ด้วยนะครับเรื่องนี้ แต่ตอนนี้ก็หวังไปเจอทางเรียบๆก็มาเจอทางอะไรก็ไม่รู้นะฮะตอนนี้ หนักสุดๆอ่ะ ตอนนี้เรามาถึงเชื่อมท่อนะครับผมที่เราเคยเชื่อมนะ แต่ปัญหาเนี่ยทีนี้เราจะคุยกับเขายังไง ลองดูแล้วกันนะ <laughs> โอเค อาเฮีย อาเฮีย มีใครอยู่ไหมครับอาเฮียฮัลโหล ฮัลโหล อาเฮียสวัสดีครับ วันนั้นไงที่เคยทำที่เคยเชื่อม วันนั้นไง นี่โอ้ยโหหลุดหนักมากเลยแก หลุดเลยอ่ะ อย่างนั้นที่เชื่อม โอเคนะครับผมเราไปกันต่อได้ อย่างน้อยก็ได้เชื่อมมานิดนึงนะก็สบายใจขึ้นมานิดนึงเมื่อกี้ท่อหลุดแล้วนะเดี๋ยวดูจากรูป แหกเลยคือแบบมันหลุดแล้วอ่ะถ้าเผลอลงหลุมอะไรหนักๆน่าจะหลุด คาเลย คือท่อน่าจะไปทางเลยอ่ะไปอีกทางหนึ่งเลยแล้วน่าจะวิ่งลงไปเก็บกันแน่ๆดูแล้ว นี่ไงทางด่วนย้ายขึ้นแม่งตำรวจเต็มข้างหน้า <laughs> ตำรวจเต็มหน้าทางด่วนเลยก็เห็นป่ะ ไม่ได้ตั้งแต่ทางขึ้นแล้ว วันนี้เราก็ local เหมือนเดิมนะครับผม240 โลซัดกันยาวๆไปตอนนี้ก็เวลาบ่าย 3เป๊ะๆใช้เวลาจากตรงนี้ GPS บอกถึง3 ทุ่มเป็นไปได้มากๆใช้เวลา6 ชั่วโมง ทั้งที่200เนี่ยถ้าเป็นทางดีๆเนี่ยมันแป๊บเดียวถ้าขึ้นทางด่วนก็5 โมงเย็นนะถึงแล้วแต่เป็นทาง local นะครับก็รู้ๆกันอยู่ ทำเวลาไวได้มากสุดก็คงเต็มที่2 ทุ่ม เพราะไม่ค่อยอยากจะเสี่ยงกับอะไรนะครับเดี๋ยวไปกันต่อเรื่อยๆเลย ที่ทำให้ช้าเลยนะครับผม เพราะว่าเมืองนี้จะเมืองของ10ล้อนะ10ล้อ18ล้อโคตรเยอะเลยนะ แล้วทางก็จะแบบเป็นหลุมตลอดนะ นานๆทีจะเจอดีบ้าง ก็น้อยมากนะ เข้าสู่ถนนมหาตะไพแล้วนะครับผมดูทาง10ล้อวิ่งทะเละแล้ว ตรงนี้ หนักหนานะ หลุมอย่าได้เผลอตกเลยนะ บอกเลย ชะตาขาด ให้ดูหลุมให้ดูหลุม แต่มันก็แซงยากนะ พอเรากลัวแบบแซงปุ๊บแล้วเจอหลุมเงี้ย โอ้โห หลบไม่ได้เลย แต่เราก็จะพยายามแซงเหมือนเลนนี้จะดีกว่า ถ้าไม่แซงแล้วติดอยู่อย่างนั้นนะน่าจะเป็นปัญหา โอ้โห ดูหลุม ดูหลุม ดูหลุมฝั่งโน้นเต้ ตอนนี้ก็เป็นช่วงภารกิจแซงพวก10ล้อ6ล้อนะ แวะปรับโช้คกันหน่อยนะ โช้คย้วย นึกว่ายางไปนะ ช่วงนี้นะครับ รถติดยาวมากเลยนะ ผมก็อาศัยอีกเลนวิ่งไปเลย เพราะเหมือนกับ มีน้องเกมแจ้งมานะครับ ในไลน์กลุ่ม ว่า มี10ล้อคว่ำหรืออะไรสักอย่างไงแหละ เดี๋ยวเราก็คงไปถึงบริเวณนั้นนะ แต่เลนนี้ไม่มีรถมาเลยนะ ผมก็สงสัยพักหนึ่งเลย เออรถมันหายไปไหนหมดวะ ไม่มีวิ่งสวนมาเลยนะ นี่บางคนล้างรถนั่งเลย ว่างจัดก็คงจะเสียคิวงานกันพักใหญ่เลย เป็นอุบัติเหตุที่ก็คงทำอะไรไม่ได้นะ นอกจากรอกับรอนะครับ โอ้โห ถ้าเป็นรถเก๋งรถเล็กๆอ่ะที่ผมดูว่ามันไม่มีอ่ะ ผมว่าเขาน่าจะวกกลับไปเส้นอื่นกัน เพราะว่าเขาจะกลับรถกันได้ แล้วเป็น10ล้อเนี่ยยังไงก็ต้องรอนะครับ จะนานแค่ไหนก็ต้องรอ แต่เป็นมอไซค์ก็โอเคหน่อย ก็ไปได้เรื่อยๆ ก็ต้องระวังนิดนึง โอ้ยาวจัด
ยาวเลยนะเนี่ย
<laughs> ตอนนี้ทุกคนก็ดูความชัดไปที่ 1080 ไปก่อนครับผม Full HD เพราะว่า memory ผมนี่ขั้นสุดแล้ว อั้นสุดๆแล้วนะฮะ เมืองจีนนะครับ ถ้าเป็นมาเมืองนี้นะ บอกให้รู้เลย โอ้โห ทางสุดยอดมาก นรกมาก รถเป็นโรงโม่ปูนหรืออะไรสักอย่างเนี่ยครับ รถพวกนี้จะวิ่งเยอะและทางก็ค่อนข้างจะแย่มากๆครับ อ๋อ กำลังทำอยู่เราไปได้ไหมเนาะ อ๋อนี่มีส่วนหนึ่งที่อาจจะตัดทางนี้ไปได้นะ เอามัวแต่ดูอุบัติเหตุไม่ดูทางซะแล้วฝุ่นนะฮะเกาะเซโลเฉย อยู่ดีก็มาเวเกาะเซโลเฉยนะฮะใช่หรือเปล่าวะ เฮ้ยใช่ปะเนี่ย
ไปทางนู้นดีกว่าไหมพ่อ ไปขอเขาแทรกไปดีกว่า
เออ แป๊บนึงนะฮะดูแล้วไม่น่าจะ work แน่ทางนี้ เดี๋ยว GPS พาเราไปมั่วตัว แป๊บหนึ่งนะ ขอแทรกเหรอ แทรกยังไงเนาะ
ต้องบอกเขาว่าขอไปได้ไหม
ขอไปได้ไหม นั่นน่ะสิ เผลองานหยาบเลย เขาจะไปยังไงวะเนี่ย ถ้าเราผ่านอีกคันนี้ไปได้มันก็จบเหมือนกันนะ แต่ไม่รู้จะผ่านไปยังไงอะเนี่ย
พ่อถามเขาดิ
โอ้โหถามยังไงก็ไม่รู้
A few moments later.
มี motorcycle แทรกมานะ เดี๋ยวเราจะขอแทรกไปหน่อยได้ไหม โอเคเ
ไอ้นี่มันเห็นกูไหมเนี่ย
ฮ้ ตีขอหน่อยเว้ย โอเคนะครับผม โอเคผ่านมาได้นะครับผมเพราะมีมอไซค์เจ้าถิ่นนะ แทรกมาเราก็เลยขอ เสียมารยาทแบบเขาบ้างขอแทรกหน่อยเพราะว่าเราต้อง ไปที่พักให้ทันเวลานะครับผม เดี๋ยวคนอื่นจะรอมันจะไม่ดี ปัญหาคือเราแทรกเข้าใจไอ้10 ล้อมึงจะแทรกทำไม กูจะไปยังไงต่อ ไงวะเนี่ย
ไปทางนี้ได้มั้ง
ทางนี้เหรอ อ๋อไปสัตว์ขึ้นไปเอาไปเวน ไปเร็ว เฮ้ยรถไฟฟ้านะครับผม6 ล้อที่นี่เป็นไฟฟ้านะ ยาวมากนะครับผม น่าจะร่วม100 คันที่ติดอยู่บนเขานี้ อ๋อเหอมีคนกลับด้วยยาวเลยกูทีนี้ <laughs> นี่ครับรถต้นเหตุนะฮะเราเจอรถต้นเหตุแล้ว โอ้ที่ทำให้เสียเวลาแล้วเราเนี่ยน่าจะยาวมากถ้าไม่แซงคันนี้ไปนะ แต่มันก็แซงไม่ได้จริงๆนะครับทางนี้ นี่เราแซงมาแล้วนะผมแต่เราก็ยังเจอ อีกหนึ่งสาเหตุ <laughs> ที่เขาไม่รู้มากันยังไงนะฮะตอนนี้
แล้วมันจะไปไหน
ตายแล้วเมือง จะแซงกันมาทำ
จะไปไหนครับคุณลุง
<laughs>
ใกล้แล้วใกล้แล้ว
กันแล้วกันแล้ว
<laughs>
<laughs> ว่าจีแกได้ <laughs> ไอ้งง ให้เฉียวเฟ่เฟ่
ใครจะมากูรอนานกูก็เครียดหัวอยู่แล้ว
เอา เปลี่ยนเส้นทางกันได้เลยครับพี่น้อง ไม่ต้องห่วงยาวแน่ๆ คุณผู้ชมดูทางนะครับผม นี่มันเรียกว่าทางหรือเปล่า <laughs> แม่งโคตรเอนดูโรท้ายปัดด้วย ท้ายปัดเลยนะ แม่งไม่เรียกว่าทางแล้วแบบนี้ โอ้ย หนักหนาค่อนข้างหนักหนาเส้นนี้ คือดูจากการขย่มของรถ ไง นี่แหละครับทาง local ทาง local ว้าว 30 29 โลนะครับผม ตอนนี้เราก็เลยมาอยู่ที่เมืองม่อนเจียงตอนนี้อยู่ที่โรงแรมม่อนเจียง เมืองม่อนเจียงนี่นะครับผมจะเป็นเมืองที่มีฝาแฝดเยอะมากเดี๋ยวจะยกตัวอย่างให้ดูจากรูปภาพนี่ เห็นไหมเราจะถ่ายรูปกันไม่ได้นี่เป็นเด็กแฝด เป็นเมืองที่แฝดเยอะที่สุดในโลกนะฮะ บางคนก็แซวว่าถ้าใครมาที่นี่ก็จะได้ลูกแฝดนะมีตั้งแต่รุ่นไหนอันนี้คือแบบ อย่างเยอะเลยภาพยาวมาก ก็คือเนี่ยเป็นแฝดนะฮะถ่ายรูปเรียงรายกัน เห็นไหมเห็นไหม ผมก็ไม่รู้ใครเป็นแฝดใครนะ ไหนวะ ไม่รู้เหมือนกันนะเนี่ยแถวนี้เนี่ยก็จะมีประมาณว่าแฝดกันนะส่วนใหญ่ เมืองนี้เอกลักษณ์ก็คือแฝดอะประมาณนั้นแหละ เห็นไหม โอเคและคงไม่ได้รีวิวห้องเหมือนเดิมนะห้องพักดีทุกวันนี่ห้องก็คงประมาณนี้แหละ โอเคครับผมเดี๋ยวยังไงเราเข้านอนกันแล้วนะครับผมยังไงวันนี้ถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะครับเจอกันวันพรุ่งนี้นะครับผมที่เมือง12ปันนาครับผม วันนี้ไปก่อนสวัสดีครับ